ขั้นตอนการปฏิบัติงานในเขตการบิน การเข้าเขตพื้นที่การบิน ท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงรายได้กำหนดให้บุคคลและยานพาหนะเข้าออกพื้นที่เขตการบินได้บริเวณช่องทางที่หนึ่งเพียงช่องทางเดียว เพื่อง่ายต่อการควบคุมและรักษาความปลอดภัยที่จะดำเนินการโดยส่วนรักษาความปลอดภัยท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงราย ขั้นตอนแรกในการตรวจยานพาหนะนั้น ยานพาหนะทุกคันจะต้องผ่านตะแกรงดัก เอฟ โอ ดี เพื่อป้องกันการเกิด เอฟ โอ ดี ในเขตพื้นที่การบิน เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำจุดตรวจช่องทางที่หนึ่งจะต้องทำการตรวจยานพาหนะตามมาตรฐานการรักษาความปลอดภัยก่อนที่จะเข้าพื้นที่เขตการบิน การดำเนินการตรวจบุคคลนั้นจะต้องผ่านช่องทางตรวจตัวและผ่านเครื่องเอ็กซเรย์เพื่อตรวจหาวัตถุอื่นๆและตรวจบัตรรักษาความปลอดภัยส่วนบุคคลว่าถูกต้องหรือไม่ถึงจะสามารถเข้าพื้นที่เขตการบินได้ การขออนุญาตเข้าปฏิบัติงานในพื้นที่ทางวิ่งและทางขับ ก่อนที่เราจะเข้าพื้นที่ปฏิบัติในทางวิ่งและทางขับนั้นจำเป็นต้องทำการขออนุญาตหอบังคับการบินเชียงรายเพื่อแจ้งให้ทราบว่าจะเข้าไปทำอะไรไปอย่างไรเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุหรือเหตุการณ์ยานพาหนะรุกล้ำทางวิ่งและให้หอบังคับการบินเชียงรายได้รับทราบว่าจะมียานพาหนะเข้าไปอยู่ในบริเวณใดดังตัวอย่างต่อไปนี้
ศูนย์ศูนย์จาก เอ บี ครับ เอ บี แจ้งออกตรวจทางวิ่งทางขับ เวลานี้ครับ
เอ บี ออกตรวจทางวิ่งทางขับเวลานี้ศูนย์ศูนย์รับทราบครับหนึ่งศูนย์สามเจ็ด
ศูนย์ศูนย์รับทราบขอบคุณครับ หอบังคับการบินจาก เอ บี ครับ
ส่งข่าวครับ
เอ บี ขออนุญาตตรวจทางวิ่งทางขับ เวลานี้ครับ
ตรวจได้ครับ
เข้าตรวจได้รับทราบครับ
จากตัวอย่างเป็นการขออนุญาตเพื่อเข้าไปปฏิบัติงานควบคุมสัตว์อันตรายในเขตการบินป้องกันสัตว์ต่างๆที่อาจจะก่อให้เกิดอันตรายต่อการบินได้เช่นนกและสุนัขเป็นต้นพร้อมทั้งดำเนินการตรวจสภาพทางวิ่งและทางขับว่ามีสภาพพร้อมใช้งานหรือไม่ การตรวจลานจอดอากาศยานเพื่อป้องกัน เอฟ โอ ดี เนื่องจาก เอฟ โอ ดี เป็นอันตรายที่ก่อให้เกิดความไม่ปลอดภัยต่ออากาศยานและบุคคลที่ปฏิบัติงานในพื้นที่ลานจอดอากาศยาน ดังนั้นเจ้าหน้าที่ลานจอดอากาศยานจะดำเนินการตรวจพื้นที่ลานจอดอากาศยานเป็นประจำทุกวัน เพื่อให้เกิดความมั่นใจว่าจะไม่มีสิ่งแปลกปลอมที่ไม่เกี่ยวข้องกับการบิน วัสดุอื่นๆ ที่จะทำอันตรายต่อบุคคลที่ปฏิบัติงานในลานจอดอากาศยาน และอากาศยานที่ทำการบินเข้ามายังท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงราย การปฏิบัติงานของรถนำอากาศยาน Follow Me ส่วนปฏิบัติการเขตการบิน ท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงราย เป็นผู้รับผิดชอบในการให้บริการรถนำอากาศยานสำหรับอากาศยานที่ทำการบินเข้ามายังท่าอากาศยานแล้วไม่เข้าใจลักษณะทางกายภาพของสนามบิน ก็จะมีการร้องขอให้รถนำอากาศยานเข้าไปนำอากาศยานเข้ามายังหลุมจอด เพื่อป้องกันการใช้เส้นทางที่ผิดพลาด ซึ่งอาจจะเป็นสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุได้ นอกจากนี้รถนำอากาศยานยังให้บริการในกรณีที่มีการร้องขอจากส่วนงานอื่นๆ ในการสนับสนุนภารกิจต่างๆ เช่น นำรถยนต์บุคคลสำคัญ หรือต้อนรับคณะบุคคลสำคัญในพื้นที่เขตการบิน เพื่อให้เกิดความเรียบร้อย และป้องกันการขับขี่ยานพาหนะเข้าไปพื้นที่ที่ไม่ได้รับอนุญาต การจำกัดความเร็วในการขับขี่ภายในเขตบริเวณ Airside ลักษณะในการขับขี่ภายในเขต Airside มีข้อกำหนดในการปฏิบัติที่ผู้ปฏิบัติควรทราบและดำเนินการอย่างเคร่งครัด ดังนี้ หนึ่ง ในขณะที่ผู้ปฏิบัติขับขี่ยานพาหนะบริเวณประชิดอาคาร ความเร็วในการปฏิบัติในเขตขับขี่อยู่ที่ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สอง เมื่อผู้ปฏิบัติงานขับขี่ห่างจากตัวอาคารหรือสิ่งก่อสร้าง ความเร็วที่ควรขับขี่อยู่ที่ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง การปฏิบัติงานในกรณีที่เกิดสภาวะทัศนวิสัยต่ำ ท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงราย มีแนวทางในการปฏิบัติในสภาวะทัศนวิสัยต่ำ หรือ Low Visibility Procedure โดยสภาวะดังกล่าวนั้นจะแบ่งออกเป็น สี่ สถานการณ์ด้วยกัน โดยเริ่มจาก หนึ่ง แอล วี ซี Warning
ประกาศ ประกาศ แอล วี ซี Warning ระวังขณะนี้เกิดทัศนวิสัยต่ำ
เป็นการแจ้งเตือนครับ เพื่อให้ผู้ที่ปฏิบัติงานในลานจอดอากาศยานทราบว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้น โดยท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงรายจะใช้ความสามารถในการมองเห็นทางวิ่งของนักบิน ที่เรียกว่า Runway Visual Range อาร์ วี อาร์ โดยที่มีค่า อาร์ วี อาร์ ต่ำกว่า แปดร้อย เมตร ถึง ห้าร้อยห้าสิบ เมตร ก็จะเข้าสู่สภาวะการแจ้งเตือน โดยจะมีรายละเอียด เช่น หยุดการปฏิบัติงานบนทางวิ่ง ทางขับ ขับขี่ยานพาหนะบน Service Road ใช้ความเร็วไม่เกิน ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง Sorting หรือพื้นที่ขนถ่ายสัมภาระ ขับยานพาหนะไม่เกิน สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เปิดไฟพุ่งต่ำและไฟวับวาบ ส่วนการเติมน้ำมันอากาศยานก็ยังสามารถให้บริการได้หากว่าในขณะนั้นมีการเติมน้ำมันอากาศยาน สอง แอล วี ซี Phase A
ประกาศ ประกาศ แอล วี ซี เฟส อัลฟา ระวังขณะนี้เกิดทัศนวิสัยต่ำ
โดยมีค่า แอล วี อาร์ ต่ำกว่า ห้าร้อยห้าสิบ เมตร ถึง สามร้อยห้าสิบ เมตร ในสภาวะนี้จะเป็นสภาวะที่เริ่มมีอันตรายมากขึ้น เนื่องจากค่าในการมองเห็นลดลง สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาคือจะมีการใช้สัญญาณไฟกระพริบแจ้งเตือนในพื้นที่ลานจอดอากาศยาน โดยเป็นสัญญาณไฟสีส้ม หยุดการปฏิบัติงานบนทางวิ่ง ทางขับ ขับขี่ยานพาหนะบน Service Road ความเร็วไม่เกิน ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง Sorting ไม่เกิน สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เปิดไฟพุ่งต่ำและไฟวับวาบ ส่วนการเติมน้ำมันอากาศยานก็ยังสามารถให้บริการได้ หากว่าในขณะนั้นมีการเติมน้ำมันอากาศยาน สาม แอล วี ซี Phase B
ประกาศ ประกาศ แอล วี ซี เฟส บราโว ระวัง ขณะนี้เกิดทัศนวิสัยต่ำ
โดยมีค่า แอล วี อาร์ ต่ำกว่า สามร้อยห้าสิบ เมตร ถึง สองร้อย เมตร จะมีการใช้สัญญาณไฟเตือนกระพริบแจ้งเตือนในพื้นที่ลานจอดอากาศยาน โดยเป็นสัญญาณไฟสีขาว โดยจะมีการปฏิบัติคือหยุดการปฏิบัติงานบนทางวิ่ง ทางขับ ขับขี่ยานพาหนะบน Service Road ความเร็วไม่เกิน ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง Sorting ไม่เกิน สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เปิดไฟพุ่งต่ำและไฟวับวาบ ส่วนการเติมน้ำมันอากาศยานก็ยังสามารถให้บริการได้ หากว่าในขณะนั้นมีการเติมน้ำมันอากาศยาน สี่ แอล วี ซี Phase C
ประกาศ ประกาศ แอล วี ซี เฟส ชาร์ลี ทุกหน่วยหยุดปฏิบัติงานในเขตลานจอดอากาศยาน เนื่องจากสภาวะทัศนวิสัยต่ำมาก
โดยมีค่า แอล วี อาร์ ต่ำกว่า สองร้อย เมตร จะใช้ไฟกระพริบสีส้มและขาว และหยุดปฏิบัติงาน ห้ามมีการขับเคลื่อนยานพาหนะ หยุดการเติมน้ำมันอากาศยานทันที ถอดสายเติมน้ำมันออก และห้ามเคลื่อนย้ายยานพาหนะ จนกว่าจะมีการแจ้งยกเลิก แอล วี ซี Phase C
ประกาศ ประกาศยกเลิกการแจ้งเตือนสภาวะทัศนวิสัยต่ำ ทุกหน่วยเข้าปฏิบัติงานตามปกติในพื้นที่เขตการบิน
ทั้งนี้ หากว่าเข้าสู่สภาวะปกติ มีการประกาศยกเลิก แอล วี ซี Phase C กิจกรรมต่างๆ ก็สามารถเข้าปฏิบัติงานได้ตามปกติ การใช้วิทยุสื่อสาร การใช้งานวิทยุสื่อสารนั้นจะต้องใช้คำพูดสุภาพ ไม่ใช้คำหยาบ และต้องใช้งานให้ถูกต้องตามขั้นตอน ตามเวลาที่จะต้องใช้ และให้ข้อมูลได้ครบถ้วนถูกต้อง เพราะการใช้วิทยุสื่อสารนั้นช่วยให้เรามีความปลอดภัยมากขึ้น เนื่องจากเราสามารถรับฟังผู้ที่พูด หรือคนอื่นสามารถได้ยินเราพูดเมื่ออยู่ในคลื่นความถี่เดียวกัน ดังนั้นก่อนกดไมค์พูดนั้นจะต้องฟังก่อนว่าไม่มีคนอื่นใช้ความถี่อยู่ จึงค่อยกดไมค์และพูดออกไป ในขณะที่เราพูดอยู่นั้นจะมีคนอื่นๆในความถี่เดียวกันฟังอยู่ ก็จะทราบว่าเรากำลังทำอะไร อยู่ที่ไหนเขาก็จะระมัดระวังไม่เข้าไปยังจุดที่ทำให้เกิดอันตราย เพื่อความปลอดภัยของผู้ปฏิบัติงานและผู้ที่อยู่บริเวณใกล้เคียง ขั้นตอนการปฏิบัติในการใช้วิทยุสื่อสาร เครือข่ายวิทยุเป็นระบบ Trunk Radio System Two-Way Radio System วิธีการใช้ก่อนพูดให้กดแป้นกดคีย์ก่อน เมื่อพูดจบให้ปล่อยแป้นกดคีย์ วิธีการพูด ตัวอย่างการพูด
หอบังคับการบินจากรถ Follow Me ครับ
Follow me หอบังคับการบินค่ะ
รถ Follow Me ขอเข้าปฏิบัติงานบริเวณหัวทางวิ่ง ศูนย์สาม ครับ
รถ Follow me รบกวนสอบถามเป็นภารกิจอะไรคะ
จะถ่ายวิดีโอครับผม ทำงาน present ครับผม
Follow me หอรับทราบค่ะ เข้าปฏิบัติงานได้ค่ะ
รถ Follow Me เข้าปฏิบัติงานได้ รับทราบครับ
เมื่อรถ Follow Me ข้ามทางวิ่งแล้วให้รายงานดังนี้
หอบังคับการบินจากรถ Follow Me ครับ
รถ Follow me หอบังคับการบินค่ะ
รถ Follow Me ขออนุญาตออกจากทางวิ่งกลับเข้าลานจอดอากาศยานเวลานี้ครับ
ผ่านได้ค่ะ หอรับทราบค่ะ
รถ Follow Me ผ่านได้รับทราบครับ
กรณีวิทยุสื่อสารไม่สามารถติดต่อหอบังคับการบินได้ ขณะที่รถนำอากาศยาน Follow Me กำลังปฏิบัติภารกิจบนทางวิ่ง ทางขับให้ผู้ขับขี่ยานพาหนะดำเนินการดังนี้ ออกจากทางวิ่ง ทางขับโดยทันที ถ้าสามารถออกจากทางวิ่งทางขับเข้าสู่ลานจอดอากาศยานหรือบริเวณอื่น โดยที่ไม่ต้องข้ามทางวิ่งอีกทางวิ่งหนึ่ง และหาทางแจ้งให้หอบังคับการบินทราบ เช่น โทรศัพท์เคลื่อนที่ เป็นต้น สอง ถ้าไม่สามารถดำเนินการตามข้อหนึ่งได้ ให้ผู้ขับขี่ยานพาหนะเปิดไฟหน้ารถ ไฟแสงวับวาบ รวมทั้งไฟฉุกเฉิน โดยหันหน้ายานพาหนะไปทางหอบังคับการบินเชียงราย รวมทั้งจะทำการอย่างหนึ่งอย่างใด เพื่อให้เจ้าหน้าที่หอบังคับการบินเชียงรายสังเกตเห็น สาม ปฏิบัติตามสัญญาณไฟ Light Signal จากหอบังคับการบิน ดังนี้ ไฟสีแดง หมายถึง หยุด ไฟสีแดงกระพริบ หมายถึง ให้ออกจากทางวิ่ง ทางขับโดยทันที และให้ระวังอากาศยาน ไฟสีเขียวกระพริบ หมายถึงให้ขับต่อไปได้ ไฟสีขาวกระพริบ หมายถึงให้ออกจากทางวิ่ง ทางขับ ในกรณีที่ผู้ขับยานพาหนะไม่สามารถสังเกตเห็นสัญญาณไฟจากหอบังคับการบินเชียงราย หอบังคับการบินเชียงรายจะกระพริบไฟของทางวิ่ง ทางขับ เมื่อผู้ขับขี่ยานพาหนะเห็น ให้เข้าใจว่าให้ออกจากทางวิ่ง ทางขับ และสังเกตสัญญาณไฟจากหอบังคับการบินเชียงราย อุปกรณ์การป้องกันส่วนบุคคล Personal Protective Equipment เมื่อปฏิบัติงานในพื้นที่ขับเคลื่อนอากาศยาน Critical Area และ Sensitive Area ของท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงราย นอกจากการติดบัตรรักษาความปลอดภัย รปภ บริเวณอกเสื้อ และการสวมใส่เสื้อสะท้อนแสง Safety Vest แล้ว ผู้ควบคุมงาน ผู้ปฏิบัติงาน ต้องสวมใส่อุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคล ดังต่อไปนี้ หนึ่ง เครื่องป้องกันเสียง ครอบหู อี เอ็ม เอฟ หรือที่อุดหู Earplug สอง รองเท้านิรภัย Safety Boot สาม แว่นตานิรภัย Safety Glasses สี่ เครื่องแบบปฏิบัติงาน ทั้งนี้เพื่อความปลอดภัยของผู้ปฏิบัติงาน จึงควรหมั่นตรวจเช็ค และสวมใส่อุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคลก่อนเข้าปฏิบัติงานในพื้นที่เขตการบินของท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงรายทุกครั้ง ตามที่ได้กล่าวมาทั้งหมดนั้น เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในการปฏิบัติงานในพื้นที่เขตการบิน ขอให้ผู้ปฏิบัติงานทุกคนทราบและนำไปถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัด สุดท้ายนี้ท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงราย ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจและหวังเป็นอย่างยิ่ง ว่าทุกท่านจะนำความรู้ที่ได้ไปปฏิบัติกันอย่างถูกต้องและปลอดภัยต่อไป